ทำการทดสอบค่าอิมเบโรนะคะโดยใช้รังสี UVB ค่ะรังสีอุนตราไวโอเลตค่ะโดยที่เราจะทดสอบเป็นพื้นผิวประเภทต่างๆเพื่อดูค่าความแตกต่างของการสะท้อนกลับของรังสี UVB ค่ะโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าไปโอมิเตอร์หัวข้อก็จะมี Introduction ค่ะเอ็กซ i เพอรการเก็บข้อมูล Data and Instrument อินสตูเมนต์นะคะแล้วก็리소แอนด์ดิสคัชชั่นสุดท้ายจะเป็นไฟแนลคอนซิเดเรชันนะคะค่ะในส่วนของอินโทรดักชันเขาบอกว่าเขาได้ทำการวัดอันเบโดช์ใช่ไหมคะของที่เกิดจากรังสีอินฟราเรดค่ะโดยที่มีเครื่องมือที่ชื่อว่าเซนเซอร์โซลารท์ค่ะ uvb 5 0 1ใช้เซนเซอร์2ตัวนะคะในการทดลองโ,โดยที่อ่า พื้นผิวที่เขาทาการทดสอบอะคะ่ะก็จะเป็นพวกหญ้าสีเขียวหนึ่งหญ้าสีเหลืองทรายไม้ไม้ก็จะแบ่งเป็นสองประเทศคือไม้ที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็ไม้ทาสีโดยไม้เขาใช้ไม้สนนะคะแล้วก็โฟมิก้าเป็นแผ่นสังเคราะห์แล้วก็ลิดคะ่ะโดยที่ตัวแปรที่จะมาควบคุมก็คือดูบรรยากาศว่าณนะเวลานั้นนะคะมีอิทธิพลของก้อนเมฆอากาศแจ่มใสหรือมีเมฆมากหรือมีเมฆน้อย แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ทดสอบก็คือ,อช่วงเที่ยงค่ะช่วงเที่ยงแล้วก็เช้าและเย็นค่ะตัวแปรอีกตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะคะที่ใช้ในการควบคุมก็คือตัวแปรอุณหภูมิค่ะทีนี้การทดสอบของเขานะคะเขาจะทำการทดสอบที่สถานีอุตุนิยมวิทยาของประเทศบราซิลค่ะแล้วก็เก็บพวกภุม เ,เก็บรวบรวมนะคะในช่วงฤดูร้อนค่ะเดือนมีนาเมษาเป็นระยะเวลาสองเดือนโดยที่จะต้องเ,อเหมือนเก็บค่าบรรยากาศก่อนว่าในแต่ละวันนะคะที่มีาอากาศแจ่มใสมีเมฆมากปกคลุมหรือมีฝนตกาการสะท้อนของรังสี UV หรือค่ารังสี UV เป็นเท่าไหร่คะ่ะโดยระบบอันเบโดที่ขออภัยค่ะระบบไอตัวที่เขาเอามาวัดอะคะ่ะเซนเซอร์ตัวเนี้ย จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ12โวลต์7แอมป์นะคะใช้2ก้อนแผงโซลาเซลล์ที่เขาเลือกใช้จะเป็นขนาด20วัตต์ค่ะเริ่มต้นคือก่อนที่จะทำการวัดค่าอามพิโดเหมือนเราจะต้องคาลิเบตตัวไบโอมิเตอร์ก่อนโดยการอ,าอ่านค่าหลังสีจากดวงอาทิตย์ในสภาพสภาวะต่างๆค่ะโดยใช้เวลา การวัดทั้งหมด7วันเพื่อเก็บข้อมูลทุกๆหนึ่งนาทีจากนั้นก็จะค่อยนําไปทําการวัดอันเบโดโดยที่ว่าความแตกต่างของอระบบไม่ว่าจะตอนช่วงมีเมฆมากหรือช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงพระาทิตขึ้นพระอาทิตตกตรงนี้ค่ะคือจะตัวเมฆหรือบรรยากาศจะไม่ได้ส่งผลต่อระบบมากนะจะอยู่ที่ประมาณ 2- องเปอร์เซ็นค่ะ ทีนี้สมการที่เขาใช้หาแรงดันไฟฟ้าของเครื่องมือจะเป็นดังสมการที่หนึ่งค่ะพอหลังจากค่ะพอหลังจากเทียบค่าไบโอมิเตอร์เสร็จแล้วเราก็จะเอาไบโอมิเตอร์ค่ะมาใช้งานโดยไบโอมิเตอร์เขาจะเป็นการทำงานคล้ายๆกับเครื่องวัดรังสีโรเบิร์ตสันเบอร์เกอร์ค่ะเมื่อรังสี UV ส่องเข้ามาที่ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะทีนี้มันก็จะมีตัวตรวจจับรังสีตัวนี้ก็คือโฟโตไดโอดแล้วก็โฟโตไดโอดก็จะสามารถควบคุมการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะโดยที่การแผ่รังสีของ U V B ะคะ่ะเราจะคำนวณจากสมการ E U หารด้วย E D โดยที่ E U คือการแผ่รังสีขึ้นหรือการรีฟกของของรัง,งสีส่วน E D ก็คือการ แผ่รังสีลงค่ะคือตอนที่รังสีผ่านเข้ามาที่ตัวเซนเซอร์ในการทดลองเขาติดตั้งอุปกรณ์ชุดไบโอมิเตอร์ที่ความสูง40เซนติเมตรเหนือพื้นดินค่ะแล้วก็ทำการวัดหลายๆครั้งโดยที่ไล่ระดับตั้งแต่20นะคะไปจนถึง50เซนนะคะ ก็จะเห็นว่าค่าอัลเบโดจะไม่ค่อยมีความแตกต่างกันค่ะตัวแปรที่ไม่ค่อยจะมีผลมากนักก็คือสภาพภูมิอากาศแต่ว่าตัวแปรที่มีผลส่งผลก็คืออุณหภูมิค่ะจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ25องศาค่ะพื้นผิวเขาจะทําเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด1.44ตารางเมตรก็จะได้แก่พื้นผิวหญ้าเขียวหญ้าเหลืองหดทรายค่ะหยาบหยาบตั้งแต่ขนาด0.2ถึง2.0มมตร แล้วก็ไม้สนไม้สนก็เป็นสองอย่างคือเอาไม้สนธรรมชาติแล้วก็ไม้สนทาสีแล้วก็แผ่นสังเคราะห์และก็พื้นผิวเหล็กค่ะที่อ่าเป็นพื้นผิวที่เอามาทดสอบค่ะผลการทดลองในตารางการวัดค่าอัมเบลดอนะคะอของ UVB ก็จะพบว่ามีความสอดคล้องกันค่ะมีความสอดกงสอดคล้องกันอ,อ่อ สักคู่นะคะจะจากสไลด์อะค่ะก็จะก็จะมีเอ่อการทำงานของค่าอัมเบลดต่างๆตั้งแต่อันแรกนะคะกรีนกลาสจะประมาณหนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะเยลโล่การ์ดก็คือพื้นที่ย่าสีเหลืองหนึ่งจุดศูนสแตนเลสสตีลตัวเหล็กสี่จุดามเปอร์เซ็นต์นะคะเนเชอรัลเคียร์วูดก็คือไม้ ธรรมชาติ2.6นะคะไว้เพนวูดสีดสอเปอร์เซ็นตนะคะแบกเพน2.7%แล้วก็จะมีโฟเมก้าที่เป็นค่าอัลเดโดจะสูงอยู่ที่7.9เปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็มีเอ่อทรายหยาบกับทรายละเอียดนะคะก็จะอยู่ที่2.4และ4.2เปอร์เซ็นต์ค่ะไม่หวานเลยใช่ไหมค่ะต,ตัวนี้ก็จะเป็น กราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงของค่าอาลเบิดบนพื้นผิวนะคะไม้ธรรมชาติภายใต้อากาศที่แบบแจ่มใสและมีเมฆก็จะพบว่าช่วงเวลา12บสนาฬกาค่ะช่วงเที่ยงนะคะถึง13.30ก็จะมีค่าค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ2.7และ2.6นะคะตามลำดับ ค่ะบทสรุปนะคะคืองานงานนี้แสดงการวัดค่าอันเบลดเ่ไหมคะของ UVB ที่พื้นผิวต่างๆที่ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าโซลาร์ไลท์รุ่น UVB 501ค่ะแล้วก็ควบคุมตัวแปรอุณหภูมิในการทดลองอยู่ที่25องศานะคะสะภาพท้องฟ้าในแต่ละวันที่เขาเก็บข้อมูลน่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจะไม่ได้ส่งผลมากนักนะคะ ไม่เหมือนกับตัวอุณหภูมิที่จะต้องมีการควบคุมเพื่อการวัดที่แม่นยําพวกอ่าหญ้าสีเขียวหญ้าสีเหลืองทรายเปียกนะคะไม้ทาสีไม้ธรรมชาตินะครพื้นผิวสีดําสีขาวทึบนะคะจะมีการวัดค่ายเโบโดเขาเอาอ่าบทวิจัยเก่าอะคะ่ะมามาหากข้อมูลเพิ่มเติมว่าถ้ามีการเอ่อวัดจากการ จากรังสี UVB แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเพื่อเพื่อตอบเ,เขาเรียกว่าเพ,เพิ่มเติมฐานข้อมูลนะคะ